สวัสดีครับ
พอมันเริ่มเป็นทางการแล้ว
วันนี้เรามาเที่ยว Khao Ok Talu จังหวัดพัทลุง
หนึ่งในสมาชิกนะครับ เป็นแอดมินนะครับ ก็คือเพจ Idiotic Seeker นะครับ
เดี๋ยวไม่ไม่ต้องอธิบายช่วงนี้ก็ได้
อ๋ออยากจะอธิบายครับ
วัน ตรงๆเลยวันนี้ทำอะไร
อ๋อ
ครับ
เมื่อกี้เราลืมบอกประเทศไหมว่าประเทศอะไร
ก็น่าจะเป็นเอ่อประเทศไทยแหละครับ อยู่ทาง
อ่า
Southeast Asia
นี่เป็นไงล่ะเอ่อเราคุณจะเจอบ้านที่เขียนว่าผู้ป่วยนะ
ผู้ป่วย
ถ้าเข้าผิดซอยเนี่ยจะเจอบ้านเขียนว่าผู้ป่วยนะฮะ
แล้วจะเจอยายนะ
ก็สังกัดวัดหูเล่นะครับ เอาแค่วัดควรแร่นะ
ควรเล่เฮ่
ขาก็ล้าแล้ว
อืม
เราเราจะขึ้นไหวไหมตรงนั้นน่ะ
ตาย
นี่ทำเล่นนะร้อยขั้นแล้วนะ
ประมาณครึ่งทางอะตอนนี้
เจ็ดร้อยกว่าขั้นก็เยอะอยู่นะครับ
ตีละพันตีละพันกว่านิดๆ
ให้ดู
ถ้าหยุดอยู่มันจะต้องจะกัดใช่ตูตูไทยไคลเบอร์
อ่าไคลเบอร์
อ่า
นักปีนนะ
ยากจังวะ
โอ้
ที่ที่เหนื่อยนี้คือเหนื่อยจริงนะครับ ไม่ใช่เป็นการแสดง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้การ
อยากจะบอกทุกคนไว้ก่อนว่าคือก่อนหน้านี้เราไปปีนเขามาแล้วสามสี่ลูกครับ อันนี้เป็นเขาที่เขาที่หกไหม
เขาที่หกใช่เขาที่หกนะครับ
เขาที่หก
นี่มีเพลงด้วย
อ๋อมีมีมีเพลงด้วยนะครับ
มีซาวแท็กประกอบ
สิบยี่สิบรอบนะกว่าจะขึ้นไปถึงนะครับ
พร้อมสุด
ทั้งกายและใจ
แต่สุดท้าย
ฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ การโปรโมทการท่องเที่ยวน่าจะมีแบบไม่แนะนำสำหรับผู้ไม่ออกกำลังกายนะ น่าจะคาดไว้ด้วย ก่อนจะแนะนำให้มาเที่ยวนะ
ว่าเลยเอฟถ่ายแล้ว
เร็วเร็ว
รอคอนเทนต์ดีๆเลยเนี่ย
เออพาเพื่อนมาลำบากโอ้
โอ้เชี่ย
หนึ่งอ้วกครับ
ไม่เคยคิดครับ
แตกหนึ่งครับ กินน้ำ
เอฟสู้ตาย
กินน้ำมาให้เยอะครับ แล้วก็วิ่งเร็วๆครับมันแบบมันเหนื่อยนะวิ่งช้าๆนี่นะครับก็ให้บทเรียนนะครับแก่คณะทัวร์ของเรานะครับว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่ไม่คิดจะกลับมาครับ
ความคมปิดหน่อยฮะ
เบสครับ คัตเตอร์ไง มีดไง
อ๋อค่อนข้างเหนื่อยครับ มีคอนเทนต์เยอะครับ เรื่องการบ่นทั้งนั้นส่วนใหญ่ <laughs> ทำตามความปรารถนาของแบงค์ไปแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ขออวยพรให้แบงค์ได้มาที่นี่จริง ๆ นะครับ สักวันหนึ่ง
ก็คาดหวังนะครับว่าแบงค์จะมาได้นะครับ ขอให้มาได้ครับ Go
โอเคนะครับ
สุดยอด อากาศดีมาก ว้าว โอ้สุดยอด อากาศดีมากครับทุกคนสำหรับคนที่แบบฟิตพร้อมร่างกายมาเต็มที่นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณจะได้สัมผัสเลยว่านี่คือรางวัลของชีวิต
พอวิ่งขึ้นมาปุ๊บหนึ่งนั่งเล่นมือถืออยู่ละ
เหรอ
อะไรนะอะไรนะ
ไม่อยากคิดตอนลงเลย
อืมแต่จริงถือถือเชือกขึ้นลำบากนะมันต้องเอ่อรอดูเพื่อนนะเพราะมันมีเชือกอันเดียวถ้าเกิดขึ้นไปสองคนมันจะดึงกันนะ
เราได้เราสามคนนะได้พิสูจน์นะว่าถูกเลี้ยงดูมาโดยกอริลลานะครับ โดนชุบเลี้ยงโดยหมาป่านะครับ แล้วก็โดนแมงมุมกัดที่ห้องแลบนะครับ
เพราะเราเพราะเราไม่ใช่คนธรรมดานะครับ
ลีบันนะ
ที่จะมาก็ได้
เป็นทั้งเมาคลีทั้งทาซานแล้วก็ปีเตอร์ปาร์เกอร์นะที่พี่เขากลับไปแล้วเหรอ
กลับไปแล้วครับ
อ๋อลืมขอบคุณนะครับ
เราต้องให้เครดิตพี่เขานะครับ
ครับ
เขาเป็นคนเทพาครับ
มาเดียวกันมาเดียวกัน
ฝั่งขวาครับเป็นวิวภูเขาครับ ว้าว ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ เป็นทะเล
น้อยเอาทะเลทะเลเลย
ทะเลสาบ ทะเลสาบสงขลาครับ ดูครับ
ก็ตามสถิตินะครับ ก็ตามเว็บไซต์นี้เขาบอกว่าขึ้นเขาทะลุประมาณใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่
เราก็ประมาณสิบห้านาที
ได้ได้
อยากให้มาครับ ลองดูครับว่าจะทำลายสถิติสิบห้านาทีของเราได้หรือ
ครับ
ได้
เปล่า
แล้วก็เห็น
น่าจะน่าจะมาลงด้านนี้หรือเปล่า
แล้วก็เห็นว่าจาก
เพราะเนี่ยมันมา
ตั้งแต่ตีสองจนถึงบ่ายสามกว่าจะลงกันได้ กว่าจะมาช่วยกันนะ
กะว่าจะมาโชว์โชว์โชว์ให้เด็กมันดูนะครับ มาโดดร่มนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับในงานวันเด็กนะครับก็เรียบร้อยครับร่มติดเขานะครับ
เงือบครับเงือบ
ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละฮะ
ก็อย่างที่บอกแล้ว ถ้าเกิดไม่เก่า
ก็อย่ามา Khao Ok Talu ครับ
ครับผม
มือใหม่ฮะก็อย่าขึ้นมาฮะไม่แนะนำครับ
เดี๋ยวย้อนย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปต้นคลิปนะครับ
อย่าอย่ายอม
เขา
เอออกเออแล้วก็จะรู้อย่างนี้ก็ได้
เขา
อก
ทะลุทะลุ
เขา
ทะลุเอาเหี้ยลืมมันต้องทำเหมือนเททับบี้เลยวะอยู่ดีถึงกระโดด
เขา
ออกทะลุ
ว้าว
เออได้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 ทำไมมีก็ได้
มีไม่อยากคุยเรื่องนั้นเราจะลงกันยังไง
เรื่องนั้นเราจะไม่สนใจก่อนตอนนี้เราจะมา
เออ
อ๋อไม่
เสพบรรยากาศดี
เราจะมา เอาอารมณ์ feel กัน
อืม
ว่าเป็นสถานที่ที่ Amazing มากๆครับ
อ่า
ในความคือผมได้ทำตามความฝันแทนเพื่อนด้วยครับ
ซาบซึ้งมาก ๆ ครับคนคนนี้ครับ ก็สานฝันนะครับแทนคุณธนาคารนะครับ
ใช่ครับ
ที่แต่งงานไปแล้วนะครับ มีมี
แล้วเขาก็ออกจากกลุ่มเราไปแล้วด้วยครับ
เล็บกรุ๊ปนะฮะธนาคารเล็บกรุ๊ปนะฮะนั่นคือนะ
กิ่งไม้มันจะบังหน้าผมนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ซึ่งผมว่ามันอาจจะปังมาโดยตลอด
เราจะเอากิ่งไม้นี้ไปเลี้ยงกวาง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวกันนะครับ
ถึงมาเราจากต่างพ่อต่างแม่ แต่วันนี้
ใช่ครับ เราก็จะเลิกคบกันครับ ครับก็เป็นวันพักผ่อนสบายๆนะ
อ๋อมายุติกัน
เหมือนกล้องจะเลยไปแล้วนะครับ แต่ผมก็ดึงเฟรมกลับมานะครับ นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ เหมือนจะพูดอะไรนะครับ แต่ก็ไม่พูดนะครับ เยี่ยมครับ
อ่ะไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไอคนที่กล้องแช่ไม่พูด <laughs> ครับก็เป็นวันพักผ่อนนะครับที่รีแลกซ์นะครับก็ถือว่าเป็นสิ้นปีที่ดีนะครับ ในการจะมาเที่ยวสักที่หนึ่งใกล้ๆสงขลานะก็ขับรถมานะครับมาประมาณสองชั่วโมงนะครับแล้วก็มายังเอ่อจังหวัดพัทลุงนะครับ ขึ้นใช้เวลาขึ้นเขานะครับ ประมาณห้านาทีนะครับ เป็นอะไรที่ถือว่าง่าย ๆ มาก ๆ เลยนะครับสำหรับคนที่ร่างกายฟิตนะครับ แข็งแรงอย่างเรานะครับ
แบบ แบบเขา
ห้าร้อยสิบแปดเก้าจุดห้า
เก้าจุดห้าเลยนะเนี่ยก็ไปโชว์ชนกันแล้วเลย มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นความภาคภูมิใจของเราทั้งสามคนนะครับ ก็คือคุณอรรถวุฒินะครับ คุณพงษ์พัฒน์แล้วก็คุณศักรินนะครับ ก็คือเราเป็นเอ่อคนกลุ่มแรกนะครับ ที่มาพิชิตยอดเขาอกทะลุนะครับ ก็เอ๊ะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีธงอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเอ่อวานอนนะครับ เป็นลิงนะฮะขึ้นมาปักนะครับ เราก็เลยเป็นคนกลุ่มแรกนะครับขึ้นมา เพื่ออะไรวะ
มานอนทำทำอิฐนี้ด้วย
วานอนนี่อารยธรรมเจริญกันเลย
พี่พกมา
อันนี้วิดีโอใช่ไหม
ไม่แน่ใจขอดูหน่อย
นี่ไวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก็เหยียบหินก้อนนี้นะ โอเคนะฮะ
โอเค ได้ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไวจริงๆยังกับลิงเลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับผม
อีกอะ
Professional จริงๆ กำลังลงแล้วนะครับ
ไปแล้วนะครับ แล้วขาสั่นตอนนี้คือเหงื่อแตกเต็มหรือว่าเขาเอารองเท้าแตะมันดีดีกว่าวะไม่น่าใช่นะ
ไม่จริงไม่ดีไม่ดี
ไม่ไม่ไม่ ไม่ดีไม่ดีอันตราย
จังหวะมันหลุดอะแฟลตเลยนะ
เออไม่ไหวแล้วครับ มารับผมหน่อย เออ จริง
ถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดใครจะมาปีนนะเตรียมร่มชูชีพมาด้วยนะครับ ลงฝั่งนู้นง่ายกว่า
มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งถ้าก่อนปีนให้เตรียมเงินสดไว้สักแสนหนึ่งนะครับ พอขึ้นมาเสร็จนะครับ ก็เรียกฮอมารับนะครับ
หนึ่งระวังนะ
มันจะดูผิดธรรมชาติหรือเปล่า
อืมทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวพักมือก่อน
โอ้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บหลังเหรอ
ไม่เจ็บไข่
เอาไม่แล้วเกี่ยวอะไรกับสักกลิน
โอ้ย อ๋อ นึกว่ามันล้างอยู่
ระวังระวัง ระวังระวัง โอเค
ตอนนี้เยี่ยวแตกแล้วครับ
ยังยังไม่เสร็จครับ เรายังมีด่านสุดท้าย
โอ้ หมดเลยอ่ะ หรือเปล่า ไม่จริงหนึ่งไม่จริง อ๋อจริงไม่จริงเหรอ
ผู้พิชิตนะฮะ Khao Ok Talu นะครับอัธวุฒิโลหะการครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามีมีมีซอกไม่มีซอกเองอะนั่นนั่นซอกครับประสบความสำเร็จนะครับในการปีนขึ้นไปนะครับ จากที่ตอนแรกเนี่ยผมก็
จอดใจ
ถอดใจนะครับเพราะขึ้นบันไดมาพันขั้นก็อ้วกไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รู้สึกไม่อยากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเราเจอนะครับพี่ใจดีคนหนึ่งนะครับ เป็นเอ่อคนสงขลานะครับอยู่เทพาก็เป็นอาสานะเป็นไกด์พาขึ้นพาเราขึ้นไปนะครับ
ครับ วันนี้ถือว่าเป็นทริปที่สนุกมากนะครับ ได้มากับ the แก๊งเดิมครับแก๊งเดิม แก๊งสามชายโฉดหรือชลาก็ไม่รู้
คุ้มกับการรอคอยและการต่อสู้กับความกลัวของตัวเองครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เป็นผู้ร่วมชะตากรรม
อยากให้ทุกคนนะครับ ก็ถ้าเกิดมาเที่ยวนะครับ ก็อยากให้ลองปีนขึ้นไปดูนะครับ แต่ว่าก็รักษาอ่าความปลอดภัยกันด้วยนะครับ ช่วยกันดูนะครับว่าเอ่อมีอันตรายตรงไหนนะครับ เพื่อจะได้ขึ้นแล้วก็ลงมาอย่างปลอดภัยนะครับ
แล้วก็เตรียมร่างกายเตรียมอุปกรณ์มาดีๆนะครับรองเท้าผ้าใบ
รองเท้าผ้าใบนะครับ
ถุงมือ
มือนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เตรียมนะ
โดรน
ดู
ครับใครที่แบบมาสายถ่ายรูปนะเตรียมอุปกรณ์มาดีๆใส่เอากระเป๋าเป้มาด้วยนะ
อ่า แล้วก็
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ให้ดีพกพกน้ำเกลือแร่หรือว่าน้ำน้ำขวดมาด้วยนะครับ
ใช่ใช่ เออใช่ใช่
เราก็ไม่ได้เตรียมพร้อมนะเพิ่งมาค้นพบว่าคุณต้องเตรียมนะฮะ
เพราะมันเป็นสายลุยครับ ยังไงเราก็ไม่กลัว
เพราะข้างในมันอันตราย
ครั้งหนึ่งในชีวิต
มาพิชิต
คุณ Khao Ok Talu
yeah motherfucker
บ๊ายบาย